มันกันยากเว้ยอาร์มตัวเนี้ย จริงเลย
ทีนี้สี่คนจบ คิดว่าไงพี่
นี่เขาไปมองจริงอ่ะเนี่ย เฮ้ยมึงเลือกจริงเหรอวะ
กูจะเล่นเป็น Sentinel เพื่อน
ชิบหายละ ได้จะดีก็ได้ เพราะมันกับไม่สามตัวเหมือนกัน แต่เขามีสี่ไง อย่ามาลอกใช้
แม่ทีมเขาแบบพร้อมทีมเขาพร้อมแพ้พร้อมชนะ
อืม
โอ้น้องพี่พี่มาขนาดนี้แล้วมันมีต้านแล้วน้อง
โอ้โห
สาธุพี่
ไปแล้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ใจกูเนี่ย
ได้เลยน้อง นั่งซบประมาทประราดเปลืองพี่
เป็นซุปเปอร์มาเราขี่แม่ง แต่เขาจะตอนกันอ่ะมันกันมันกันแต่ถ้าเขากันได้นักๆให้เขาชนะอยู่แล้วนะพี่มันดานต่ำเว้ยมันดานบุกเว้ย
เฮ้ย เอ่อไอ้นี่แดดมานี่นะ วาร์ปอ่ะ มันโถมมันโถม อยู่ไหนนี่
เออเปลี่ยนไป
ชวนช่วย
Last player standing.
ป่วยเย็ดแม่แต่ตั้งแต่บัดนี้ไว้เป็นจะดีแบบจะ ไปอยู่จะไปอยู่นะอยู่นะเฮ้ยจะไปทำงานดิเออมันอยู่ตรงนั้นนะเอออยู่ขวามือขวามือ สวย โชคดีนะตีตีสเน็กไปโดนมันอยู่อ่ะ
โอ้พี่ก็โยนไว้ก่อนดีน้องยังไงยังน้อยก็ยื้อเวลาไว้
พี่ถ้าพี่โยนถึงนะผมบอกเลยว่ามัน
ใบหนึ่งพิษเหรอ กูพิษไหมเพื่อน
โอ้บริสื่อเลยว่ะ
สอรี่วะมันเด้งลงก่อน
อามล็อกของเพื่อนด้วย
จะตายแล้วอยู่ในห้างสองตัว อยู่หน้าพี่อยู่หน้าเนี่ยอยู่หน้าเนี่ย ขอบหน้าหลอดแล้วปะเขาบอกไม่ปืนกันนะ
เออ
ที่หลัง
Spike planted.
ที่กูเห็นอะ
ไม่ขอบอก
Last player standing.
บายมาเผื่อแพ้ไว้บินหน้าผมบอกตรงมันไม่ได้บายมาเว้ย
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮ้ย สวยแล้วเพื่อนสวยแล้ว
โทษโทษ sorry sorry
น้องรอตั้นรอตั้นมันจะเข้าอ่ะ
ชิชิชิ
ซีซีซี
ดูตอนไปคนได้ยันมองแต่เดี๋ยวบอกบอกไว้ว่า เฮ้ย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  เอาเอาเอา
C.
สองตัวสองตัวอยู่ตั้งนอกสองตัวอยู่ตั้งนอกไปช่วยเพื่อน
โอเคโอเคโอเค
แฮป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 
One enemy remaining.
โลโลโลเออ
ไอ้
แฮปตู้แฮปตี้แฮปโป้แฮปไฟ
You're here.
บีบีบี
ไว้ไว้ไว้
เดินออกมาเนี่ย
โอ้โหอย่าโลโลโล
ต้องดีผมต้องดีพี่
One enemy remaining.
โอ้ผมสั้นมันพี่ผมสั้นผมสั้น
เออได้ละ
พี่บอก
Here.
ผมเดินมาที่พี่
Looks like I was the strong one.
พี่เอาเอทำเอเหมือนเดิมดิเอาเอเหมือนเดิมดิ
เฮ้ย
สามคนเลยพี่
มึงดรอปให้กูหน่อย
เอาตึงพี่เอาตึงนั้นเลยพี่เอาตึงพี่เอาตึงไฟเลยได้ปะตรงนั้นอ่ะ
ตรงไหนอ๋อนายลายในบนด่านนี่เหรอ
ตรงตรงเนี้ยเพื่อนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงหน้าประตูเลยน้องจะตันหน้าประตู
ได้ได้แต่ตรงเนี้ย
Watch out!
Joke's over! You're dead!
I've got your trail.
One enemy remaining.
ในรูในรูในรู
อยู่ไกลยูยูซียูซี
โอ้เลือดเหลือหนึ่งครับเอ้ย
กูหิวให้
เฮ้ยอย่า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  อย่าตายดิกูยิงไปไอ้สัตว์
ตัวกูหิวได้นะเพื่อนได้สนใจเหรอพอถอยป้อม
แผนเราดีว่ะไอ้เหี้ยเอาตรง
เคเค
I suggest you move!
Spike planted.
ตันได้ อยู่ในนี่น้อง
One enemy remaining.
ด่านนี่แคบๆนี่สตันมันเลยไอ้เหี้ย อ่ะถ้ากันได้กับบุ๊กได้อ่ะพูดซื่อๆเนี่ย
เออถ้ากันได้กับบุ๊กได้อะมันคือด้านกันเว้ยมันคือด้านบุ๊กเว้ย
ใช่มันคือด่านบุ๊ก
ตีเหรอ
แฮปแฮป
เอามาวะ
Down. C.
Joke's over! You're dead!
ต้องมีไอ้นี่ปะมีพิษปะ
ไม่มีอะไรเลย
รอบร้อยรอบร้อยสองรอบร้อยยี่สิบ อะ
Got your trail.
โอ้โหเฮียแฟดเต็มหน้ากูเลยเพื่อน
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด แต่ถ้าตาผมไม่พลาดเนี่ยน่าจะเป็นหลอดซีนอน <laughs> มันกินเข้าไปในดวงตา
Spike down C.
ปั๊บปั๊บปั๊บ
One enemy remaining.
สวยเพื่อน sorry เลยเมื่อกี้ มันจะเข้าแล้วไง
double เลย double double
double
เออ
เอา
เดี๋ยว
พี่ทำมาเร็วดิทำเองมาเร็วดิ โตนี่นี่พี่มาจอมุมนี่เลยพี่มาจอมุมเนี่ยพี่อะ
กูเดินออกได้เลยเพื่อน
ไม่เนี่ยพี่มุมเนี่ยมุมเนี่ยมุมเนี่ยพี่มันเป็นกระเด้งกระเด้งลง
มันจะติดซอกหูมึงไหมเนี่ย
พี่อย่าโดนอ่ะพี่พี่ไม่ว่า พี่รอขึ้นไฟก่อนกะ
Careful now. Bunch of guys ahead.
เออ
Spike down A. One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยยูมิดปะเนี่ยเอออยู่หลังเลย
มันเล่นไงอย่าฟังนู่นอ่ะถามหน่อย
แป๊บนึง
เออมันจะเล่นยังไงก็เราเจอเรายัดกันดิ
เอเราทำเหมือนเดิมอะเซตเดิมเซตเดิมเซตเดิมที่ว่าได้มันมาเอเนี่ยเฮ้ยลองสักครั้งไหมมันเล่นโง่อย่างเงี้ยเนี่ย โอ้มันมีแค่
มันจะบอกว่าเขาเล่นงู
เอ้ยมันเล่นเฮียอย่างเงี้ยลองไปอีกสักครั้งไหมเนี่ย
พี่มาไฟดิมาไฟดิ
อ่ะรออยู่
เดจา
I got you, bruv.
เฮ็ดแม่
Careful now.
B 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 B.
เข้ามาแล้ว
Spike planted.
Suggest you move.
One enemy remaining. Last player standing.
โอ้ถึงแล้วพี่ผมถึงแล้ว
Joke's over. You're dead.
เออไปเลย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  เออเฮ้ยเหี้ย
Cheers.
เล่นเป็นสตูดิโอสตูดิโอของแท้ไอ้เหี้ย
เออเฮียเขาได้ทั้งหาข้าวหาเฮียเขาก็อ้วนหมดดีว่า
Switching sides.
เป็นม่านก็ได้นะ
ตีเราไม่เล่นโคตรหัวควยอ่ะ <laughs> รอบเนี้ย
โกดอได้พี่โกดอโกดอ
ร้อนอะ
กระดอกกระดอกโอเค
กระดอกกระดอกกระดอเออ
เดี๋ยว
สกิลซีให้ได้อะพี่มันมันมาใช่ไปแล้ว
Let me show you how the boss does.
กระปู you know
เออเออ
ก็ซีเป็น
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไฟไปให้ได้
เข้าถุงได้พี่
ไอแฟลช
หิวหน่อยหิวหน่อยเอ้ยเอ้ยชิบหาย
หายไปแล้วสามอ่ะ
One enemy remaining.
โอ้โหเล่นอย่างนี้ยอมแพ้เถอะบ้าไม่บอก
Long.
โอ้โห
กระสุนโกอ่ะไส้แตกอะไอ้เหี้ย
บ้านี่วะเฮ้ยกูไม่เล่นละไอ้สัตว์
ไส้แตกของจริงอ่ะ
ซื้อเลยเหรอ
ใจเย็นก็ได้เพื่อน
เหมือนเดิมอ่ะเนาะซื้อไม่ซื้ออะเนาะ
ใช่
Gun here.
<laughs> ตอนนี้นี่คือความเหี้ยทั้งนั้นอ่ะ
I'm out of here.
เอาแฟลช
พี่ มันต้อง พี่เหมือนเดิมนะไฟไฟให้มันลงนะพี่เมื่อกี้ไฟมันลงพี่
ลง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 ไปไปไป
เฮ้ยกูพิษมิดเออ
วางวางเลยเพื่อน อ่าทูมิดทูมิดทูมิด three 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 three
One enemy remaining.
จี
Attackers win.
เฮีย ขออนุญาตนะ
ดังนั้นเอาหูละน้องเอาหูละคราวนี้ถ้าเล่นดานนี่เขาต้องสองตัวเท่านั้น